สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกหญ้าค่ะ ดอกหญ้าสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าสวยๆค่ะ นี่ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ต้นหม่อนเขาดัดเป็นรูปหัวใจค่ะ สวยงามสวยงามค่ะเพื่อนๆ ยืนยันตัวตน อยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้อากาศก็ร้อนพอสมควรค่ะ ท้องฟ้า แปลงข้าวโพด แล้วก็มีแก้วมังกรด้วย แก้วมังกรอยู่ข้างหลัง แก้วมังกรไม่ได้เป็นดอก เสียงธรรมชาตินะคะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าเขาก็สวยนะ เห็นดอกหญ้าไหม พามาชม ชอบดอกหญ้ามากเลย เขาเรียกดอกบานไม่รู้โรยป่า ดอกหญ้าสวยๆ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู แปลงข้าวโพด ดอกหญ้า นี่ ดอกหญ้าสวยงามมากเลยค่ะ สวยสวย ประทับใจ ดอกหญ้าเขาก็สวยแบบดอกหญ้า ก็มีความสวยของเขาเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ